สวัสดีค่ะทุกคน Hi Hi วันนี้เราอยู่ที่ Montana Farm ขับรถมาค่อนข้างไกลก็เลยแวะพักกันที่นี่นะคะ แล้วก็กะว่าพาซีซูมาดูสัตว์ด้วย
และสิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือ
มันมี หมอกที่สวยมาก เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูเนี่ย ตามไปเลยค่ะ
ว้าว ไปเลยลูก ซีซูจับบันไดนี่ด้วยลูกจับราวบันไดด้วย ไปเลยอ่ะ
แล้วบันไดมันเปียก
ฝนตกเปียกอ่ะมาจับมือ
ชิซู
ชวนลื่นอีกแล้ว ว้าวนั่นไง
ทำไมฝนตก
หน้าฝน
แล้ว ทำไมพื้นมันลื่น แต่ที่นี่ไม่ลื่นแล้ว
ที่นี่ไม่ลื่นแล้วลูก ไปดูทะเลหมอกกันค่ะทุกคน
เค ไปมันเถอะ มันสวยนะ
มันสวยมากๆเลยไปช่วยเดินได้เลยไม่ลื่นแล้วลูก ไม่ลื่นแล้วครับ พี่ซูจะพาทุกคนไปดูทะเลหมอกนะคะดูซิว่าสวยแค่ไหน ดูสิ
โอ้ใบไม้ เก็บใบไม้แล้ว
เก็บไปทำไมล่ะครับ
เก็บเป็นเรือไง
อ๋อเป็นเรือ
ใช่
โอเค
เป็นเรือ
ดูสิ
เรือเล็กๆเรือน้อยไง
อ๋อนึกว่าหอยมันเป็นเรือ
อันนี้เรือ
เรือ นู่นไปดูทะเลหมอกเร็วๆสวยมากๆเลย บ้านน่ารักมากเลย
อยากรู้
ดูสิ หมอกเต็มเลย เขาจุดพลุทำไม
จะอะไรอ่ะ ที่มันจุดๆน่ะ มันระเบิดไง
ฮอซี่ซีซูตุนทะเลหมอกตรงนู้นน่ะ
อย่าง
สวยมากๆ ที่เรามาเมื่อคืนมันจะมองไม่ค่อยชัด ว่ามีหมอก
นี่
ยะ ทำไม
ในตอนเช้าเราก็จะเห็นวิวที่ชัดขึ้นนะคะ
ทำไมเสียงอะไรอ่ะ
บ้านแต่ละหลังนี้น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ
ว้า
หมอกก็สวยด้วย
วสวยมากๆเลย
ใหญ่ๆเหรอ
อย่า
ทำชุดใส่อย่างผู้ใหญ่ๆเหรอ
อย่า
อ๋อไม่เอา ไป เราจะทำเรือผู้ใหญ่ๆ นี่ไงเรือ ป๊าป๊าไม่ต้องมา
ป้ามา ตรงนี้เป็นลานนี่ไงเต็นท์ของเมื่อคืนที่เรามา
ไปที่
ใช่
ไปเลี้ยงแกะเลยไหม
ไปเลี้ยงแกะเลยเหรอ แกะมันตื่นหรือยัง
ไปเลี้ยงแกะ
เดี๋ยวรอป๊าป๊าก่อน แกะตื่นหรือยัง ป๊ามาแล้ว
ไปเลี้ยงแกะเลยนะ ต้องไปเลี้ยงแกะ
อือหือ ดูอีกรอบหนึ่ง
Nein, <laughs> ไม่ชอบหมอก
มาอยากไปเลี้ยงแกะเลย
หมอกเต็มเลย โอเค
ไม่ไปเลี้ยงแกะเลย
ตรงนี้จะเป็นอีกหลังหนึ่งนะคะ ห้องก็จะกว้างกว่า ราคาก็จะต่างกันไป มองดูฝั่งนู้นค่ะทุกคน ก็น่าจะเป็นเขาแผงม้านะคะ หมอกหนามาก ถ้าใครที่ชอบทะเลหมอกนะคะ แนะนำเลย
ที่นี่ สวยจริงๆค่ะ เดี๋ยวไปตามหาพ่อกับลูกกันก่อน ไปกันเลยค่ะ
แม่มัวแต่ชื่นชมทะเลหมอก พ่อกับลูกเขาหนีไปเที่ยวที่สวนกันแล้วค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่
กันค่ะ
ไปเลยค่ะ
เยซูขับ ก็ค่ะ
อันนี้คืออะไรมาม่าขับมาดีๆมาม่า
อันนี้เกียร์เปล่า
เกียร์
อ๋อเบรกมือ เบรกมือ
แมงมือ
Handbremse das war.
มันมีเกียร์ด้วยเหรอที่นี่ อู้ร้อนแล้วอะ
Aber die Sonne wird ganz schön heiß.
ร้อนไหมลูก มีกาด้วย
Wollen wir, gehen wir mal auf den Aussichtsplattform.
ตรงนี้เขาจะปลูกอะไรแน่ๆเลย ดอกไม้ อ๋อแฉะ
มาลูกเสือตาย
อย่า ยูซูชอบไหมล่ะลูก
ชอบ มามันนี่คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร
เขาน่าจะทำโคมไฟมั้งลูก ลอยน้ำ
ไฟ
ไปดูมีกบไหม เมื่อคืนมันร้องเสียงดังมากเลย
Luftkopf.
เป็น
Luftkopf
ลูกออส ใช่ ลูกกบเลย
อ๋อ
อ้าว
ออส
จริงๆด้วย
อ๋อ
ลูกออส
ออส
มีใครไม่รู้จักลูกออสไหม โอ้ น้ำใสมาก
อยู่ในนี่เหรอ
อย่า เห็นไหม ออสเต็มเลย นี่ไง มันว่ายน้ำไป มา ตามซีซูไป
อ๋อ
ลื่นเปล่า ลื่นไปแล้ว
โอ้ Warte mal, warte. Dann Spielen gehen. Okay. Und das sind,
มดแดง
oh nein, ja, rote Ameisen.
แมงมุมเหรอ
Nee. เช็คแมงมุมอันนี้ก็มีมดแดง ข้ามไหมมา drüber. Muss einfach nur
กลัวไหม
drüber steigen, ne?
กลัวมันจะกัดไง
Warte mal, hier ist sind keine.
แม่จะเหยียบ ดอกไม้เขาไหมเนี่ย
Ja, dann hier hin. Und dann machst du einen großen Schritt.
ไปดูว่ามีเกมอะไร
ไปตรงไหน
เกมอะไรนะ
เดินมาที่นี่ไหมล่ะ
เดินได้ไหมเนี่ย มาสิเยอะนะ Ist aber auch rutschig. มาเดินมา
ป๊าป๊าจะไปดูเกมโซนก่อน
มันก็ดูเหมือน
ที่เราไปนะ
ซื้อบาร์
โอ้ กลัวจะลื่น
อ้าย
เฮ้ย
อ้าย ซีโซ่ โคน ไม่เป็นไรลูกไหนๆก็เลอะแล้วเดินต่อ
มาม่าไม่ยืนต่อ
แล้วจะทำยังไงล่ะครับ
เท้าหน่อย
ถอดถุงเท้า
ถุงเท้า
ถ้าถอดถุงเท้ารองเท้าซีซูก็จะเปื้อนนะครับ
ต้องถอดถุงเท้า
ไม่ต้องถอดหรอก
ไม่
เอาถ้างั้นเดินไปนู่นเดินไปนู่นเดินไปนู่น
มันต้อง ถอดถุงเท้า
ระวังลื่นช้าๆนี่ตรงนี้มันลื่นได้นะเนี่ย นี่เห็นไหม
มัน อ่า ทำยังไง อ๋อลูกโป่งก็จะระเบิด ยินไหม
ไม่
อ๋อ ตรงนี้ก็จะลินไม่ได้
นี่เกม
Hier kann man mit der Pistole auch
Montana Farm เห็นไหมตุ๊กตา
schießen.
ตัวเล็กๆกลมๆอ่ะยืนอยู่
ยิงปืนยาว อ๋ออันนี้ก็ต้องยิงตุ๊กตาสิใช่ไหม
ใช่
มันจะสูง
เขาน่าจะเปิดอยู่นะ ต้องรอลูกค้ามาก่อน เดินไปตามถนนสิลูก เดี๋ยวก็ลงโคลนอีก
ไม่ได้นะ ยกลงเตะ
<laughs>
ทำเดียวเราเอาไหม
เอามาครับ นี่ มาอยากไปที่นี่นะ มามาไปก่อนมามาไปก่อน
นะ
คนแคระทั้งเจ็ด
มันนั่งไม่ได้แล้วนะมาม่า
โอ้โหมันนั่งไม่ได้แล้วนะมาม่ามาม่าต้องถ่ายรูปใช่ไหม
ไม่ได้แล้วนะ
โอ้ยอยากถ่ายรูปกับคนแคระกับสโนไวท์จังเลย หลังจากที่เดินเล่นกันนิดหน่อยแล้วเราก็เริ่มหิวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปทานอาหาร เช้ากันก่อน
Hier, willst du dir dein Toast selber schmieren?
นะคะ
Mit Mama, guck mal, hier ist Orangenmarmelade und hier ist Butter. Was willst du?
แต่ชิดูต้องเอามีดเยอะๆนะ
เอาอันเดียว Zum Schmieren brauchst du nur eins hier so. Willst du mit Marmelade? Die Marmelade ist schon lecker.
Danke.
Dankeschön.
Was willst du aufs Toast machen? Hm? Guck mal, das ist Marmelade, Orangenmarmelade und das ist Butter. Ah, nein, ก่อน
ปรุง
ครับผม
ระวังร้อนนะคะเจเจ
นี่เป็นกันด้วย Willst du auch Reisbär? นะ
ได้ซีซูทำเองเหรอ
ปรุงด้วยนะ เดี๋ยวก็ให้ซีซู Willst du Shrimps, Sisu? Nein.
อึ๊บ เครื่องปรุงไปก่อน อันนี้ปรุง
Buang.
เสร็จแล้ว
Na, reicht dir das schon?
ยาก
Willst du nicht noch was drauf machen? Nee, hier ist noch nichts. Hier, hier, hier.
อือหือ
Warte, ich helfe dir ein bisschen, okay? Willst du ruhig noch was drauf machen?
อันนี้มันไม่เต็มแล้วซีซูกินไปละ
Hier.
หมดให้ด้วย
Hier ist was für dich.
สำหรับอาหารเช้าที่เราได้นะคะ ก็รวมอยู่ในราคาค่าห้องทั้งหมดแล้ว โดยที่เราไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มอีกนะคะ แล้วเรายังสามารถเดินเล่นในโซนเกมและก็โซนสวนสัตว์อีกด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอของพวกเรานะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ